สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะพามาเที่ยวหัวหินซาฟารีนะคะ ค่าบัตรเข้าชมผู้ใหญ่อยู่ที่ 250 บาท เด็กอยู่ที่ 150 บาทนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นนะ ก่อนจะเข้าไปชมข้างใน เราก็จะมานั่งดื่มกาแฟกันก่อนชิลๆนะคะ ร้านคาเฟ่ของเขาก็จะติดอยู่กับคอกของม้าลายนะคะ จะมีม้าลายให้เรานั่งชมชิลๆก่อน แล้วก็จะมีวิวบรรยากาศสวยๆให้นั่งพักกัน แก้วกาแฟของเขาเราชอบมากเลย เพราะว่าเขาจะใส่เป็นรูปแบบของกระป๋องนะ สกรีนโลโก้ว่าหัวหินซาฟารี เดินชมด้านนอกกันก่อนนะคะ พอเดินเข้าไปเราก็จะเจอกับเหล่านกแก้วนะคะ สายพันธุ์ต่างๆนะ จากโซนแอฟริกานะ น้องๆน่ารักมากเชื่องมากเลย สามารถไปถ่ายรูปคู่กันได้นะคะ หรือว่าจะให้ทางสวนสัตว์ถ่ายรูปคู่กันได้นะ เขาก็จะมีให้เราไปเลือกดูได้ ซื้อกลับบ้านเป็นของที่ระลึกนะคะ จะมีสัตว์มากมายนะคะ ให้เลือกถ่ายนะ จะมีลิงชิมแปนซีด้วยนะ ลิงตัวนี้ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ รอให้คนไปถ่ายรูปคู่กับเขานะ จากนั้นพอเดินลงไปนะคะ เลี้ยวขวา เราก็จะเจอกับอ่างปลาคาร์ฟ น่ารักน่ารักกับบ่อน้ำตกนะ แล้วก็จะเจอบ่อจระเข้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อจระเข้ เราสามารถให้อาหารจระเข้ได้นะคะ สามารถหย่อนเบ็ดลงไปให้ได้ จระเข้ตัวใหญ่มาก น่ากลัว แต่ก็สวยงาม ถัดมาจากบ่อจระเข้นะคะ ก็จะเป็นสวนโชว์แสดงของน้องหมูนะ สี่สหายหน้าสลอนนี่น่ารักมากๆเลยนะ ตกเราไปได้นะนม2ขวด เขาก็จะสามารถให้เรานำนมเนี่ยไปให้น้องหมูทานได้นะคะ น่ารักมากๆเลยดูสิ หน้าตาสลอนเลย ก่อนออกจากโซนนี้นะคะ เราก็จะแวะทักทายน้องม้าลายกันก่อนนะ ดูสิสะบัดหางน่ารักเชียว จากนั้นเราก็จะเดินไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามนะ ตรงส่วนนี้ก็จะมียีราฟนะคะ มีอัลปาก้านะ แล้วก็มีเสือนะคะ ที่จัดแสดงโชว์นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเสียเงิน 1,200 บาทในบัตรเข้าชมนะ ก็สามารถนั่งรถของทางหัวหินซาฟารีนะคะ เข้าไปดูยีราฟใกล้ๆได้เลยแบบที่เห็นในภาพนะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ส่วนของห้องอัลปาก้านะคะ ค่าเข้าชมนะคะ 250 บาท สามารถเข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่กับน้องๆได้เลยนะคะ ตามอัธยาศัยเลยนะ อันนี้โชคดีมากเลยนะ เขาปล่อยน้องๆออกมาฉี่มาอึ เราก็เลยได้ถ่ายรูปกับน้องๆใกล้ๆด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ